อายุราชการในวันนี้นะครับ ยินดีกับ
นะคะรวมถึงเข้าสู่บริเวณพิธีด้วยความสุขนะคะม่วนซื่นโฮเซลตามรูปแบบวิถีของชาวอีสานของเรานั่นเองค่ะ
ครับ ครับน้องสายป่านครับแล้วก็วันนี้ช่วงท้ายของวันนี้ก็จะมีพิธีการบายศรีสู่ขวัญซึ่งเป็นความเชื่อทางพราหมณ์ขนบธรรมเนียมของวิถีอีสานของพวกเรานำมา
เส้นทางแห่งเกียรติยศท่านได้ทำงานอย่างเข้มแข็ง
แน่นอนเนาะ
เพราะว่าจะได้วาง
ครับ
ดินสอวางปากกา นะคะเดินออกจากห้องเรียนแล้วต้องนึกถึงลูกๆนักเรียนคิดถึงนะคะเพื่อนๆครูของเราโดยเฉพาะ
ครับ
ต่างได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความขยันหมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะจนเป็นที่ประจักษ์มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เกษียณอายุราชการและกล่าวเปิดงานตามลำดับต่อไป
นางสาวอินทิราปราไทย ครูโรงเรียนบ้านขุนลาดพัฒนา
ท่านอดีตผู้ราชการ เขตชัยภูมิเขตสามท่านประวิตร ยะริน ท่านรองผู้ราชการ ท่านผอกลุ่ม แล้วก็ ท่านที่ หน้าผม เสื้อผ้า นะวันนี้เป็นวันมงคลของท่าน แล้วก็ทีม ปฏิคม ของ ผู้แทนข้าราชการบำนาญ แต่เมื่อกี้ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้วิสัชนาไปแล้ว วันนี้จะไม่ขอพูดอะไรมาก อยากมาเป็นกำลังใจ ในฐานะที่เป็นเกียรติ นะที่ ได้มากล่าวแสดงมุทิตาจิตให้กับทุกท่านทั้งแปดสิบท่าน สี่สามสี่ห้าหกจนถึงเจ็ด มันรู้สึกว่า ในความรู้สึกของพวกเราสมัยก่อน แต่ทุกวันนี้ เทคโนโลยี ทำให้การพัฒนาตนเองได้เร็วขึ้น
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราซึ่ง เป็นบุคลากรทั้งในส่วนที่เป็นคุณครูผู้บริหารเจ้าหน้าที่บนสำนักงานเขตนะครับ จัดงานวันนี้เพื่อพี่ๆพวกเราทุกคนและมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในภายข้างหน้า ผู้เป็นครู จึงจัดได้ว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ ในการสร้างสรรค์
เดิมนะขวัญพวกเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากให้มาสามือนี้เจ้าวันนี้ นะ ละขันพวกเจ้าไปปลูกหมากน้อเป็นไม้ให้มาสามือนี้เจ้าวันนี้ นะมานำทางเป็นคนทองมานำปองเป็นคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าอื่นจ้อยจ้อยนะขวัญเจ้า ให้เต้ามาให้เต้ามา เอ้ยเดิมนะว่ามาเยอะขวัญดู
มาเด้อขวัญเอ้ย
เดิมนะขวัญเจ้าไปประชุมสำนักงานเขตปุ่นก็ให้ด่วนมาเดิมขวัญเจ้าไปสัมมนาทัศนศึกษาทั้งใดมาสามือนี้จะวันนี้ นะ ขวัญเจ้าไปเข้าค่ายเล่นกีฬาให้เจ้าตา มา เยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย